ในการเขียนแบบระบบไฟฟ้านะครับ มีบางครั้งที่เราจำเป็นจะต้องเขียนงานสถาปัตย์ขึ้นมานะครับ แต่เป้าประสงค์ก็เพื่อจะ ให้ งานระบบไฟฟ้าของเราเนี่ยสำเร็จราบรื่นด้วยดี อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ในแบบสถาปัตย์ที่เราได้มาเนี่ยมันไม่มีห้อง เอ เอช ยู นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เรามีความเกี่ยวข้องก็คือตำแหน่งตู้ load panel นะครับ มันอยู่ในห้อง เอ เอช ยู นะครับทำยังไงได้เราต้อง สร้างขึ้นมานะครับ ก็มีการ ทำแบบ วัดจริงนะครับ เราก็ไปสำรวจการวัดมานะครับ หรือ เอาพอเป็น concept คร่าวๆแบบนี้ประมาณแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อได้เห็นว่า ใน floor plan เนี่ยตำแหน่งตู้ load panel ของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าในการเขียน home run นะครับที่มีหัวลูกศรแล้วก็กำหนด หมายเลขวงจรนะครับ หมายเลข circuit ซึ่งบางครั้งมันชี้ซ้ายชี้ขวาชี้บนชี้ล่าง แต่จริงๆแล้ว เขาหมายถึงว่าให้มาที่จุดจุดนี้คือจุดที่มีตำแหน่งตู้ load panel ติดตั้งอยู่จริงนะครับ ซึ่งจะต้องแสดงอยู่ใน floor plan แบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าความเกี่ยวพันของแบบทั้งหมดนะครับ มันจะมีอยู่ สี่ แบบที่เกี่ยวข้องกันนะครับได้แก่ Single Line นะครับ Riser Floor Plan แล้วก็ Load Schedule นะครับ สี่ อย่างมันจะต้องเป็นเรื่องเดียวกันเป๊ะนะครับ เพียงแต่ว่ามันนำเสนอคนละมุมมองอ่าอย่างเช่นตรงนี้เราไป Copy นะครับประตูทางเข้ามาเลย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเอารายละเอียดลึกไอ้เนี่ยมันเป็นประตูกระจกบานสวิงคู่แบบนี้นะครับ อ่าแต่นี้ถ้าเกิดเราพอจะคร่าวๆแล้วก็ไป Copy ประตูมา แต่เกิดเราเอาจริงจังเราก็ต้องไปดู งานสถาปัตย์อีกนะครับว่าประตูเป็น ลักษณะวัสดุอะไรนะครับ มีด้ามจับ แบบไหนอีกนะครับซึ่งอันนั้นมันไม่ใช่รายละเอียดของเรานะ เราเป็นงานระบบไฟฟ้าแล้วก็เอาแบบนี้คร่าวๆ เพราะนั้นถ้าทางสถาปัตย์ไม่ ให้แบบที่สมบูรณ์เรามาเราสร้างเองเลย <laughs> นะครับ เราจะได้จบงานไฟฟ้าของเราสักทีแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ นะครับ พวกกรณีงาน ในห้างสรรพสินค้าในพื้นที่เช่าแบบนี้เราจะเจอบ่อยนะครับเพราะว่า งานสถาปัตย์เนี่ยบางทีเราได้มาไม่ครบถ้วนนะครับ เราต้องไปสเก็ตแบบขึ้นมาเองวัดเองนะครับ จากหน้างานจริงแล้วก็ มาเขียนคร่าวๆนะครับ นั้น คำสั่งก็ไม่ได้ใช้คำสั่งพิเศษอะไรเลยนะครับ ก็ copy rotate move ทั่วไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เราฝึกเรียนเขียนแบบไฟฟ้าในระบบ AutoCAD สองดี ด้วย ซอฟต์แวร์เวอร์ชันทั่วไปแบบนี้มันมีข้อดีแบบนี้นี่เองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเรียนเขียนแบบเวอร์ชันเฉพาะทางอะไรต่างๆเนี่ยที่ว่าเราหวังว่าจะใช้บล็อกอย่างง่ายนะครับในการ config อย่างง่ายนะครับ การกำหนดเส้นกำหนดทุกสิ่งอย่างอย่างง่ายทางไฟฟ้า มันก็อาจจะมีขีดจำกัดบางอย่างนะครับที่ อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ อย่างถ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นเวอร์ชันทั่วไปมันยืดหยุ่นมากทำอะไรก็ได้นะครับ เขียนก่อสร้างเขียนประปาดับเพลิงเขียนได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าผู้เขียนแบบผู้ใช้งานจะต้องมีพื้นฐานนะครับ แต่ก็ไม่ได้พื้นฐานแบบยากนะ พื้นฐานทั่วไปจริงๆนะครับ สอง ดี ง่ายๆเลยนะเราสามารถเขียนงานแล้วก็ทำงานจริงๆงานก่อสร้างจริงๆเนี่ยก็ใช้ สอง ดี กันเยอะเลยนะครับ ส่วนงาน สาม ดี ถามว่าดีไหมดีดีแน่นอนนะครับ ก็เป็นงาน เทรนด์สมัยใหม่นะครับ แล้วก็เหมาะมากสำหรับการทำ Presentation นะครับ ให้ประชุมผู้บริหารนะครับ ประชุมผู้ออกแบบต่างๆ พวกนี้ก็ก็ดีเลยนะครับ แต่สำหรับงานปฏิบัตินะครับ มีช่างถือแบบไปแผ่นเดียวนะครับ สามารถทำงานได้นั่นคือแบบ สอง ดี เพราะฉะนั้นในแบบ สอง ดี เนี่ยช่างอ่าน เรียกว่ามันซ้อน layer ได้ มันมีใส่เครื่องหมายบวกครับท้องท่อต่ำสูงท่อนี้สูงต่ำกว่ากันเท่าไหร่อ่านใน สอง ดี เนี่ยแหละอ่านเข้าใจเลยครับ แต่ถ้าเกิดอ่านใน สาม ดี เนี่ยมันจะต้องมีคอมพิวเตอร์ไปหมุนดูจริงๆนะครับ เพราะเพราะถ้าไม่งั้นท่อมันจะบังกันนะครับ เราจะเห็น แค่ ท่อที่อยู่ top สุดท่อที่อยู่ใต้ก็จะมองไม่เห็นแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นระบบ สอง ดี นะครับ ต่อให้เส้นมันทับกันอยู่ เราก็จะมีเส้นกำกับนะครับ เพื่อจะบอกว่า ระดับของท่อ ของชิ้นงานต่างๆในระบบนะครับ มันมีความ สูงต่ำต่างระดับกันที่เท่าไหร่ ซึ่งอ่านง่าย ช่างถือแบบไปแผ่นเดียวทำงานได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกเรียนทั้ง ทุกอย่างได้เลย มันก็ดีกับเรายิ่งดีกับเรานะทั้งไฟฟ้าแบบเจาะจงนะครับ ทั้ง แบบ AutoCAD พื้นฐานทั่วไป หรือนะครับแบบ สามมิติ นะครับ อันนี้มันไม่มีขีดจำกัดที่ตัวบุคคลถูกไหม เราอยากเรียนอะไรเรียนไปเลยเต็มที่นะครับ การใช้งานก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราจะเจอในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้ ก็โชคดีไปเราเรียนเราทำเป็นทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เป็นถามว่าเราจะทำไงให้เป็นก็ต้องไปเรียนครับเรียนรู้นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ มีวิธีเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่ารถค่าเดินทางนะครับไม่ต้องไปดูตารางว่าง เอาว่างๆเมื่อไหร่เงาเงาเมื่อไหร่ก็ทำก็เรียนไปนะครับ ขยันขยันก็แป๊บเดียวเรียนจบ ไม่ขยันไม่ขยันก็ปีนึงก็ต้องจบให้ได้ ถ้าไม่จบภายในปีนึงก็ถือว่าแย่แล้วนะครับ เพราะว่าการเรียนออนไลน์สมัยนี้มาเสิร์ฟให้เราถึงที่นอนเลยถูกไหมเรานั่งทำบนที่นอนได้เลยเรียนนะครับ เมื่อยก็หงายท้องลงมานอนนะครับหายเมื่อยก็ลุกขึ้นมานั่งบนที่นอนของเราหรือแม้แต่การทำงานติดต่อลูกค้านี่แหละทำบนที่นอนได้เลย work from home work from ที่นอนจริงๆเลยนะครับ ให้ให้ดูนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านว่าในการเขียนแบบ AutoCAD เขียนแบบไฟฟ้านะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ต่อให้เราเขียนงานสถาปัตย์ก็เถอะมันก็ไม่ยาก copy ออกมานะครับเอาคร่าวๆเพราะงานเราเน้นงานเราเน้นทางไฟฟ้าสถาปัตย์ก็คือ คร่าวๆเพื่อที่จะให้งานไฟฟ้าของเราจบได้อย่างราบรื่นเท่านั้นเองนะครับอ่านี่คือใช้คำสั่งสเกลเป็นไงเรียบร้อยรู้เลยคราวนี้รู้แล้วว่าห้องนี้คือห้อง เอ เอช ยู ถูกไหมครับข้างในครับมันจะเป็นผนังก่อซึ่งมีแค่วงกบครับไม่มี ไม่มีบานประตูด้านในนะของงานจริงเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว copy นะครับ ถ้าเรามีการจัด วางตัวเนื้อแบบที่ดีครับ มันก็เรียกว่าใช้ reference เดียวกันหมดเห็นไหมเราจับแค่มุมกระดาษ ไปวางได้เลย นี่คือ copy นะครับ ใครเก่งจะใช้ array ก็ได้นะครับแต่ผมมาชอบ copy ง่ายๆ พื้นๆแบบนี้แหละ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นบางครั้งนะครับ บางครั้งเราต้องใช้คำสั่งที่ ชั้นสูงมากขึ้นนะก็ได้นะแล้วแต่ถนัดเลยเต็มที่เลยนะครับ ขอให้งานสำเร็จได้ก็เพียงพอแล้วนะครับ คอร์สอบรมเขียนแบบไฟฟ้าออนไลน์นะครับ เข้าเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ส่งงานครบได้รับใบประกาศนียบัตรฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ